อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Yulgang นะครับผมจุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีคำถามที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่า บอสปีกเนี่ยล่าไปทำไมพี่ล่าแล้วมันรวยจริงเหรอมันได้ทองวันหนึ่งเนี่ยหลายพันทอง มันได้เหรียญรูวันหนึ่งเป็นล้านเหรียญรูเหรอ มันทำกันยังไงครับอ่ะวันนี้ก็มีคำตอบนะครับเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกมนะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกมจอนชาวไร่ด้วยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมที่สำคัญเนี่ยไว้ใจได้นะครับผมเพราะว่าจุนจดทะเบียนเนี่ยถึงสองล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับสนใจเติมเงินเกมไหนแพ็คไหนยังไงก็อย่าลืมนะครับผมจอนชาวไร่ครับผม อยู่ในลิงก์ด้านใต้แล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมโดยผมอะไปลองล่ามาให้ดูแล้วกันนะครับผมก็จะเอามาย่อให้นะครับสักสามคลิปแล้วกันนะครับผม อันดับแรกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมก็ขออธิบายคร่าวๆง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับบอสปีกสามารถกดลงได้จากตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมท้าทายบอสครับเห็นปะแล้วก็เราจะไปชั้นไหนครับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับปีกด้วยนะ นึกออกใช่ไหมดูตรงนี้ครับ ถ้าคุณมีปีกเซียนนะครับผมขั้นสามคุณสามารถไปชั้นหนึ่งได้ครับขั้นสี่ไปชั้นสองได้ครับแล้วก็ขั้นสี่ แล้วก็มีห้าดาวนะครับถึงจะขึ้นชั้นสามได้ ถ้าเกิดว่าคุณจะไปชั้นสี่แน่นอนครับต้องเป็นปีกเซียนห้านะครับผมแล้วก็ถ้าจะไปขั้นต่อไปนะครับผมชั้นที่ห้าเนี่ยนะครับต้องมี ปีกขั้นห้า หนึ่งดาวนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นก่อนนะครับผมสำหรับ สิ่งที่จะทำให้คุณเข้าใจง่ายๆเลยนะครับผม เวลาคุณไปลงเนี่ยนะครับมันก็จะมีเขาก็ถามกันว่ามันจะได้ตังค์จากอะไรใช่ไหมครับหนึ่งครับคือกล่องนี้ครับ ถ้า drop จากบอสเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกล่องแบบเดลได้คือตั้งร้านขายได้ครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผมวิญญาณปีกเซียนนะครับผม แล้วก็อันนี้ครับที่สามารถวางขายได้นะครับแล้วก็อันนี้ครับ อ่า แล้วก็พวกหินครบสลึงพวกนี้สีม่วงก็โยนให้เพื่อนนะครับส่วนพวกนี้เนี่ยก็เอาไปย่อยนะครับผม อ่าเอาไปย่อยแล้วก็ไปขายต่อได้นะครับทีนี้เรามาดูก่อนนะว่าที่เราเอาไปขายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็คือมีสามอย่างนี้ครับง่ายๆก่อนเลยนะครับผม อันนี้เนี่ยนะครับก็แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์ผมที่ผมขายออกไปเนี่ยส่วนใหญ่ณตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ทองนะครับผมดังนั้นวันหนึ่งเนี่ยนะครับหลายๆคนก็มักจะหาได้ประมาณสิบกล่องนะครับส่วนอันนี้เนี่ยวันหนึ่งจะหาได้ประมาณสองกล่องแต่ความเป็นจริงเนี่ยนะครับหลายๆคนก็เข้าใจผิดนะ มันมีโอกาสที่จะได้เพิ่ม นะครับผมเออมันมีโอกาสที่จะได้เพิ่มถ้าเกิดว่าคุณไปล่าไปเป็นปาร์ตี้แต่ถ้าสำหรับปกติแล้วเนี่ยเวลาคุณไปตีคนเดียวเนี่ยบางทีเวลาคุณเก็บมาเนี่ยกล่องแดงคุณจะเก็บได้แค่สองกล่องนะครับแล้วก็กล่องสีทองอ่ะมันจะได้แค่สิบกล่อง แล้วก็จะไม่ได้เพิ่มอีกนะครับเออแล้วนานๆทีมันจะมีแบบว่าได้กล่องแดงเพิ่มมาหรือว่าได้กล่องทองเพิ่มมาอันนี้คือในรูปแบบที่เราไปตีแบบเป็นปาร์ตี้ครับเออมันจะ drop เพิ่มได้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันจะ drop แค่สองกล่องแล้วก็อันเนี้ยสิบกล่อง เออผมลองตีมาหลายวันแล้วนะครับผมเออลองแล้วก็ตีหลายรูปไปนะเออดังนั้นนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เงื่อนไขแล้วทีนี้อันนี้นะครับผมก็จะเป็นอ่า ที่หินเสริมพลังปีกเซียนนะครับก็แล้วแต่เซิร์ฟเวอร์แต่เซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยตอนนี้จะขายอยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า แล้วแต่ความรีบนะครับแล้วแต่ความรีบส่วนบุคคลนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็วางกันสอง สาม สี่ ห้าก็แล้วแต่อารมณ์ถ้าบางช่วงคุณก็ลองดูช่วงดีๆที่แบบไม่มีคนวางขายคุณก็วางห้าก็ออกนะครับเออก็แล้วแต่นะครับมันอยู่ที่การวางขายการเช็คตลาดแล้วก็การถูกตัดราคาหลายๆอย่างแต่รวมๆแล้วเนี่ยคุณขายสามอย่างนี้ทะลุพันทองแน่นอนนะครับเออเพราะว่าอันนี้เนี่ย loop หนึ่งเนี่ยเวลาคุณไปตีเนี่ยได้ทีหนึ่งห้าสิบหกสิบอันนะครับผม ไม่ว่าจะไปทั้งคนเดียวหรือแบบเป็นปาร์ตี้คุณได้เยอะแน่นอนนะครับเออคุณได้ร้อยอันก็เท่าไหร่แล้วนะครับดังนั้นคำถามที่เขาถามว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราได้ทองจากการล่าเนี่ย เอ่อหยวนเป่านะคิดง่ายๆแล้วกันนะถ้าได้หยวนเป่าจากการล่าเนี่ยพันทองสองพันทองเนี่ยผมบอกเลยว่า เบเบสบายๆถ้าเกิดว่าคุณมาล่านะเออส่วนเหรียญรูเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยผมบอกได้เลยว่าได้เป็นล้านสองล้าน เพราะว่าขนาดในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะย่อคลิปมาให้ดูแล้วกันนะสามอันที่ผมไปตีในเวลาเดียวกันเนี่ย ยังได้ไอเหรียญเนี่ยเกือบร้อยอันแล้วนะครับแล้วหนึ่งเหรียญเนี่ยนะครับผมมันได้ห้าสิบเอ่อให้ได้ห้าพันนะครับในหนึ่งเหรียญรูเนี่ยนะครับพอเรากดใช้ออกมาเนี่ยมันจะได้เป็นห้าพันเหรียญยุทธภพแต่นั่นหมายความว่าผมมีร้อยเหรียญก็เท่ากับห้าแสนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับเวลาไปล่านะครับ โอ้ นี่ครับอันนี้ก็คือผมตีคนเดียวนะครับผมก็คือผมไปยืนตีคนเดียวให้ซึ่งไม่นานครับถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าพอทำของมีของอะไรหน่อยแล้วนะครับผม ยืนตีแป๊บเดียวเนี่ยลองดูนะครับตอนไปเห็นปะหนึ่งสี่สี่เห็นไหมครับผมเออ ปีก ตัวหนึ่งแล้วแต่สิบกว่าอันยี่สิบอันครับผมเออเนี่ยของตกเต็มเลยนะครับแล้วก็มีคำถามอีกว่าถ้าเกิดว่าไปคนเดียวกับไปเป็นปาร์ตี้เนี่ยได้ของเท่ากันไหมตอบเลยว่าไม่เท่าถ้าเวลาคุณไปเป็นปาร์ตี้เนี่ยมันจะได้ของน้อยลงนะครับผมเออได้ของน้อยลงนะ เออแล้วก็แต่ว่าเอาจริงไปเป็นตี้มันก็คุ้มกว่าครับเออเพื่อนก็ได้ด้วยเราก็ได้ด้วยครับเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ถัวๆกันไปนะครับเพราะว่า เกมเราก็คงไม่นั่งนั่งนั่งได้คนเดียวมั้งครับผมเออ นั่นแหละเห็นไหมครับเหรียญรูก็เพิ่มเรื่อยๆนี่คือผมมาเนี่ยก็คือมาตีลูปแรกเลยนะของวันนะครับผม เออ เหรียญรูมันก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับมันอยู่ที่จำนวนชั้นด้วยยิ่งคุณลงได้ชั้นลึกๆชั้นสูงๆเนี่ยนะครับมันก็ได้เยอะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอย่างอันนี้ผมตีตัวเดียวเห็นไหมได้มากล่องแดงหนึ่งแล้วแล้วก็กล่องทองสามแล้วนะครับแล้วทีนี้ก็ ไปตีตัวต่อไปครับเออเราหาชั้นต่อไปเรื่อยชั้นสามหมดก็ลงชั้นสองส่วนใหญ่แล้วบอสเนี่ยมันจะหาง่ายเพราะว่ามันมีเวลากำหนดอยู่ใช่ไหมครับ โอเคต่อไปครับด่วนที่สองครับ อันนี้ผมมาตีแบบมีเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับ เออ บอกเลยว่าทั้งหมดนี้ที่ผมดูให้ให้ดูสามคลิปเนี่ยมันอยู่ในเวลาเดียวกันนะครับก็คือเราไปล่าลูปเดียวอ่ะเออเอาง่ายๆว่าลูปเดียวกันหมดนะครับเห็นไหม ของก็ยังตกเยอะอยู่นะแต่ว่าเราก็ยังพอเห็นว่ามันน้อยลงถูกป่ะเออแต่ว่านิดหน่อย ไม่มีอะไรมากนะครับ ไปตีกันหลายคนก็ได้ครับบอสตายไวไม่น่าเบื่อแต่บางทีตีคนเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเซียนแล้วขึ้นร้อยแล้วเนี่ยก็อัพตีบอสกันจุกๆก็ได้อยู่นะ มันก็อาจจะตีบอสไวขึ้นเร็วขึ้นอาจจะทำให้คุณแบบว่าสนุกในการฟาร์มขึ้นแต่ว่าบางเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่สามารถล่าได้ใช่ไหมครับแต่ก็เนี่ยก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณล่าได้เนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ยากเลยนะครับสำหรับการหาหยวนเป่าแล้วก็การหาเหรียญยุทธภพ ในหนึ่งวันเนี่ยเหรียญยุทธภพคุณได้แน่นอนล้านสองล้านถูกป่ะ เออแล้วก็หยวนเป่าเนี่ยคุณได้แน่นอนพันสองพันนี่คือเอาแบบขี้ๆเยี่ยวๆเลยนะง่ายๆเลยนะครับอ่ะต่อไปครับไปดูครับอันสุดท้ายที่ผมย่อมาให้ดูนะครับ ตีบายตีบายตีบายเก็บเก็บแล้วก็เก็บเก็บเก็บ เรียบร้อย ไปตัวต่อไป เดี๋ยวเดินขึ้นไปถึงก่อนนะครับผมเปิดของให้ดู โอเคเห็นไหมครับตอนนี้ก็ไปเท่าไหร่แล้วนะ ร้อยแปดแปดแล้วเห็นไหมเออเหรียญลูกไปเจ็ดสิบสองแล้วเห็นไหม เออ แล้วก็ตัวกล่อง นั่นแหละ อ๋อกล่องผมเอาเก็บไปแล้วนะครับก็จะเป็นกล่องสีแดงอ่ะประมาณสองกล่อง อ๋อรอบนี้ผมได้กล่องสีแดงสามกล่องครับเออแล้วก็ได้กล่องสีทองอ่ะสิบกล่อง เออปกติแล้วมันจะได้เป็นกล่องแดงสองแล้วก็กล่องทองสิบเออก็ลองดูแล้วกันนะครับผมก็ไปลองฟาร์มมาให้ดูแล้วนะครับประมาณอย่างนี้แหละนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องปีกนะครับนี่ ตรงนี้ครับคุณกดปีกขึ้นมาเลยครับเห็นไหมปีกเซียนนะครับเห็นไหมจะมีขั้นเนี่ยเห็นปะ ขั้นสองถ้าเกิดว่าคุณจะทำขั้นสองก็คือสีฟ้าใช่ไหมคุณก็ต้องใช้ขั้นหนึ่งเนี่ยนะครับห้าอัน เออใช้ขั้นหนึ่งห้าอันมาผสมเป็นขั้นสอง ต่อไปครับถ้าเกิดว่าคุณจะทำปีกขั้นสามใช่ไหมก็คือสีม่วงนะครับคุณก็ต้องใช้ สีฟ้าห้าอันมาผสม ถ้าเกิดว่าคุณจะทำปีกสีทองใช่ไหม คุณต้องใช้สีม่วงห้าอันมาผสม ถ้าเกิดว่าคุณจะทำปีกขั้นเซียนสีแดงขั้นห้านะครับผมปีกเซียนแดงขั้นห้า นะครับคุณก็ต้องใช้ปีกสีทอง มาผสม แต่จำเอาไว้นะครับ คนที่ซื้อปีกห้าดาวเนี่ยอันเนี้ยนะครับที่ใส่อยู่อ่ะ คุณระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาผสมแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณผสมกดคุณพลาด แล้วคุณไม่ได้เอาออกอ่ะเออคุณพลาดอ่ะหรือคุณไม่ได้ล็อกของหรืออะไรไว้ก็แล้วแต่แล้วคุณผสมไปแล้วเนี่ยคือบรรลัยเลยนะครับผมเออดังนั้นหมายความว่าณตอนนี้ผมไม่ได้ไม่ได้มีสี่อันนะคือเอาง่ายๆว่าผมตอนนี้มีสีทองสามอันนะสมมุติณตอนนี้นะ เออผมต้องกับเอ่อผมต้องหาสีทองอีกสองอัน เพื่อที่จะทำเป็นปีกสีแดง แล้วก็จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้ เออนึกออกใช่ไหมครับ ตามนั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นลำดับของขั้น แล้วก็ วิธีหาในส่วนของทอง วิธีหาในส่วนของเหรียญรู วันหนึ่งล้านสองล้านเหรียญรูเนี่ยสบายชิวๆนะครับ แล้วก็ทองเนี่ยวันหนึ่งพันสองพันสามพันทองเนี่ยก็ ชิวๆถ้าเกิดว่า คุณไม่ขี้เกียจแล้วก็คุณขึ้นมาล่า แล้วก็อยู่ในบางเซิร์ฟเวอร์ที่ ทองบอสอยู่หรือว่า บางเซิร์ฟเวอร์ที่ล่าบอสไม่ได้ เพราะว่าโดนจตุรเทพยืนขวางก็ แล้วแต่ความซวยส่วนเซิร์ฟเวอร์ครับผม ดังนั้นก็ประมาณนี้ผมตีให้ดูแล้วนะครับ ก็ loop ปีกก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถ้าคุณล่าวันวันหนึ่งเนี่ยคุณได้เพชร เอ่อคุณได้หยวนเป่าเยอะแน่นอน คุณได้เหรียญรูเยอะแน่นอน เอามาไว้ใช้สุดสัปดาห์นะครับเอ่อกิจกรรมแลกนู่นแลกนี่ แล้วก็แลกป้ายความดีเขาก็รับกันป้ายหนึ่งยี่สิบบาทเอ่อเยอะแยะเลยนะครับผม ยี่สิบสามสิบแล้วแต่คุณว่าคุณจะไปขายเซิร์ฟเวอร์ไหนยังไงใดๆนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ แล้วก็กับผมนะครับเงาะ Channel บ๊ายบายจ้ะอย่าลืมครับ ถ้าจะเติมเกมต้องจอนชาวไร่นะจ๊ะ บ๊ายบายครับผม จุบจุบ